สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเล่าประสบการณ์สุดระทึกกับ Toyota Hilux Tiger ของผม วันนั้นฝนตกหนักมาก ถนนลื่นสุดๆ แต่ก็ต้องออกไปทำธุระ เรื่องมันเริ่มตอนที่ผมสตาร์ทรถเลยครับ ผมออกจากบ้าน รถไถลไปมาเล็กน้อยเพราะถนนลื่น แต่ Hilux Tiger ของผมต้องบอกเลยครับ ช่วงล่างดีมาก ผมควบคุมรถได้มั่นใจขึ้นเยอะ และพอขับไปบนถนนเล็กๆ ทางขึ้นเขา ฝนยิ่งตกหนักขึ้นอีก โคลนเริ่มจับล้อ ผมต้องใช้เกียร์ต่ำและค่อยๆ เหยียบ ใจเต้นแรงสุดๆ เลยครับ แถมตอนนั้นมีรถบรรทุกสวนลงมาอีก ต้องเบรกแบบกระชั้นชิด แต่โชคดีที่ระบบเบรกของ Hilux Tiger ทำงานดีมากครับ ผมสามารถเบรกและหลบได้ทัน หลังจากนั้นผมก็ออกจากทางลำบากมาถึงถนนหลัก เหงื่อตกเต็มหน้าเลย แต่ก็รู้สึกภูมิใจกับ Hilux Tiger ของผม รถมันไม่ได้แค่แรง แต่ยังปลอดภัยและควบคุมง่ายในสถานการณ์ลำบากแบบนี้ เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องผจญภัยระทึกของผมในวันฝนตกกับ Hilux Tiger ใครฟังแล้วอยากออกไปลุยบ้าง ก็อย่าลืมขับอย่างระมัดระวังนะครับ รถดีแค่ไหนก็ต้องอยู่ที่คนขับด้วยครับ